ที่สองวาง
อ๋อ
บั้งไฟไว้ก่อนครับ
โอเคครับขอพูดอะไรมีมันมีแน่ไม่เห็น
เอา กองหน่วยการ
อยู่นี่แน่ไม่เห็น
เดี๋ยวไม่เห็นสิดิ ขอตรวจขออภัยเด้อ เอาถ้าพร้อม
บั้งที่สองของนายก
หางเครื่อง
ท่านอาจารย์วินิจฉัยดำเนินการครับบั้งไฟ10
ขอบูชาองค์พระมหาธาตุขอคารวะของญาติชาวเมืองแสน
ล้าน
ที่มาจากใกล้ไกลทั่วดินแดน ชาวเมืองแสนต่างคุณใจที่ท่านมา ท่านเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์ขอดำรงคงไว้ร่วมรักษา ประเพณีดีงามสืบต่อมา ทุกชีวาสุขเกษมเปรมปรีเถิด หาเครื่องก็หลายครับ
สวยงามมากนะครับ
30,000 บาท 30,000 บาท
สวยงามนะครับเป็นสวยงามมากเลยเข้ากับบรรยากาศนะครับ
สิบอตบมือแน่บอสิบอตบมือแน่บอ
ขอสวดๆนะครับขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด
ร้อย
ท่าน
เบิ่งแล้วบั้งไฟ10 ล้านบั้งไฟ10 ล้าน
โอ้โห
พี่น้องนะครับ
10 ล้านนะครับ10 ล้าน
ขึ้นปันบอกไฟหน่อย
หายได้นี่หายได้นี่
มือเศร้า เห็นแต่พวกเราบ้างหนึ่ง คือบ่เห็น บ้างนี่นาจากอาการเดียวกัน
เอาในเรื่องกันที่เอาให้เห็นนะ
ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดครับท่านเสกสิทธิ์ไวยนิยมพรหมหอมคุณนายครับ
พูด พวดตวดตวดลงพุ่น
ตรวจจังหวะแล้วครั
ผม
พูน
บพี่น้องครั
บังไฟเนี่ยก็มาขึ้นคักขึ้นแน่เลย
บ
ครับพวดตวดตวดลงพุ่น
โอ้
ได้แล้ว บั้งไฟ10 ล้านนี่ไป เบิ้ง
พุ่นละพุ่นละไปทั้งพุ่นละ ทั้ง หน้ากระบาดพุ่นละ พุ่นละพุ่นละแถวแถวพุ่นเด้อตรงน้องแหวตรงน้องแหว พี่น้องอยู่ทั้งคุณ นะครับพี่น้องบ้านทรงเด้อบ้านทรง พี่น้องบ้านทรงบ้านขุนแค้น บั้งไฟ10 ล้านของท่านนายกนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ครับขึ้นดีครับ ขึ้นดีแต่ว่าไหลลงมาลึก เตอร์ 95 คะแนน
โอ้โห
เอา 95 คะแนน
95เด้อ ผู้ใดสิล่องเสียงโชคลอตเตอรี่มาหาคุณครูวีระชัย
ครับขออนุญาตแจ้งเวลาบั้งไฟล้านฐานจุดที่2หมายเลข6ครับจากค่ายเบิกฟ้านครแจครับ240 วินาที ทางค่ายรับทราบด้วยมันหางเสียบได้ตามมาเด้อ ฐานจุดที่1บั้งไฟ 10 ล้านครับ95 วินาทีฐานจุดที่4หมายเลข28โลกเจ้าพ่อเมืองแสนครับของคุณโกสิทธิ์